วัสดีครับผม กลับมาพบกับรายการ Open Box นะครับ รายการที่จะมาแกะกล่องของเล่นครับ แล้วก็ชั่งน้ำหนักไปด้วย เพื่อเราจะได้รู้ว่าต้นทุน ต้นทุน ต้นทุนนะครับ ต้นทุนในการนำเข้าสินค้าของเล่นจากประเทศญี่ปุ่นจะใช้เท่าไหร่กันนะครับ ก่อนอื่นนี่สมมติว่าเราได้กล่องนี้มาจากประเทศญี่ปุ่นนะชิปปิ้งเขาจะทำอะไรอย่างนี้ครับ คือเขาชั่งน้ำหนักครับ เดี๋ยวเรามาชั่งกันเลยนะ ตึม หนัก สองร้อยหกสิบหก สอง สองร้อยหกสิบสาม กรัมครับ ซึ่งการที่น้ำหนักไม่ถึง หนึ่งกิโลเนี่ย เขาจะคิดค่าชิปปิ้ง หนึ่งกิโลนะครับ ส่วนของผมถ้าเกิด ท่านผู้ชมที่สนใจนำเข้าชิปปิ้งกับผมนะครับ กิโลละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม นะครับ ก็ใช้บริการกับผมนะครับ ผมรู้มีเจ้าอื่นถูกกว่านะครับ แต่ก็ใช้กับผมเถอะนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ โอเคครับ ก็โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับชิปปิ้งแล้ว ก็คือถ้าเกิด ใครสนใจนำเข้าก็ inbox มาได้เลยครับ งั้นเราเข้าสู่หัวใจของรายการนี้กันเลย คือเราจะมาแกะกล่องรถทามิยากันนะครับ โอเค ครับ เวลาแกะเราก็ต้องระวังไม่ให้คัตเตอร์บาดมือแล้วก็บาดของข้างในนะครับ เนี่ยครับ คนญี่ปุ่นนะหลายครั้งจะแพ็คของแบบนี้ใช้กระดาษแบบนี้แพ็คมาเลย แต่อันนี้ผมซื้อจากคนไทยนะครับ แต่ว่าเขาต้องซื้อสินค้าจากญี่ปุ่นแน่ๆเลย โอ้โห ออกมาแล้วครับ รถแมวเหมียวครับ รถแมวเหมียว เรามาชั่งน้ำหนักดูกันเลยนะครับ ว่ารถแมวเหมียวน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ หนักหนึ่งร้อยหกสิบหกกรัมครับผม โอเค เรามาดูข้างในกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับ ฝากล่องครับ ฝากล่อง ฝากล่องมันอยู่ข้างนอกนะครับ โอเค ต่อไปเป็นยางครับ ยางสีฟ้าครับ สวยสดใสมาก แล้วก็ล้อแม็กครับ ล้อแม็กสีเหลืองครับ นี่นะครับ มีสี่ล้อนะครับ ถ้ามีสามล้อจะไม่ครบวิ่งไม่ได้นะครับผม แล้วก็มีชุดเครื่องมอเตอร์นะครับ เอาไว้เป็น part ต่างๆครับ เปรียบเสมือนน็อตของรถยนต์นะครับผม อันนี้ส่วน body body ครับ body สีส้มสดใสมากเลยนะครับ แล้วก็ประกอบด้วยตัวตัวโครงรถนะครับ เป็นเป็นโครง Super Two Chassis นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดสีน้ำเงินนะครับ ครับ แล้วก็ นี่ครับที่ที่เจ๋งที่สุดคือมีมี figure รูปแมวนั่งอยู่บนรถเนี่ยนะครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ นี่อ่ะกล้องอะไรเนี่ยภาษาญี่ปุ่นแมวเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับเนโกะเนโกะครับโอเคภาษาญี่ปุ่นวันละคำครับผม แล้วก็อันนี้เป็น part ต่างๆของรถนะครับ โอเคแล้วต่อมาก็เป็นสติกเกอร์ครับสติกเกอร์ขาดสติกเกอร์นี่ทามิยานี่ก็จะลดความสวยงามไปเยอะเลยนะครับ คือความสนุกของเราของในการเล่น Tamiya คือต่อแล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับผม โอเคครับทุกคน วันนี้เราก็มารีวิวเจ้าแมวเหมียวนี่นะครับ ก็ใครสนใจสั่งซื้อรถทามิย่าก็ inbox page หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ cargotoy ได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอฝากจบรายการไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ